เกิดอะไรขึ้นใหม่สุคนธวาร้องไห้หนักมากหลายวันแล้ว ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วสำหรับนักแสดงพิธีกรใหม่สุคนธวาที่ได้คลอดลูกชายคนแรกแล้ว น้องชินะ น้ำหนักน้อง สองจุดแปดหกศูนย์ กิโลกรัม เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้าจุดหนึ่งเก้า นาที โดยชื่อลูกชายเธอเผยว่าชื่อได้มาจากบทสวดชินบัญชร ส่วนชื่อจริงนั้นผมชื่อ สิปุล ที่ผ่านมาเราจะเห็นคุณแม่โพสต์ภาพและเรื่องราวแต่ละวันให้ได้ติดตามกันอยู่บ่อยๆ พร้อมกับมีหนึ่งประโยคที่เธอมักจะพิมพ์ไว้ตลอดว่าเข้มแข็งอดทน แต่จู่ๆอาการซึมเศร้าหลังคลอดก็มา โดยเธอเผยว่ามาแล้วแหละ แฮชแท็กแม่หลังคลอด ของแม่ใหม่อุตส่าห์ดีใจนึกว่าตัวเองเก่งเข้มแข็งแล้วไม่เป็นที่ไหนได้ สองถึงสาม วันนี้ร้องไห้หนักมาก นึกถึงแต่ห้องคลอดวันคลอด ฟังเพลงโมซาร์ทของลูกไม่ได้เลย มันก้องในหูตลอดที่สำคัญนึกถึงและเปิดเพลงค่าน้ำนมมันทั้งวัน เปิดแล้วก็ร้องไห้หรือว่าเราฟังแล้วคิดถึงแม่ที่ให้กำเนิดเราด้วยก็ไม่รู้ คือแบบคนไม่เคยเจอหน้าแม่ตั้งแต่อายุสามเดือนอ่ะเนาะ พอมีลูกมันก็หลายๆความรู้สึก คนมีแม่ไม่เข้าใจหรอก พูดไปก็ไม่รู้เรื่อง มองหน้าลูกแล้วก็ร้องไห้ก็มี เหนื่อยนะ เครียดนะ ปวดหัวนะ กดดัน หลายสิ่งอยู่กับลูกทั้งวัน แต่ใจเราเลือกเองที่จะเลี้ยงเขาด้วยมือของเราเอง เพราะอยากจะทดแทนสิ่งที่เราไม่เคยได้รับมันเลย